สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้า แนวทางหุ้นนี่เคอีรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเดือนสิบสอง มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานวันที่สิบเก้า อ่าเมื่อวานวันที่สิบเก้าแนวทางของเราผ่านไปเนาะจ้ารอบเช้าสามกับสองวิ่งรูดผลของรอบเช้าจะเจ็ดเจ็ดห้าสี่แปด สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเนาะจ้าสำหรับรอบบ่าย เก้ากับแปดวิ่งรูดผลของรอบบ่ายห้าศูนย์ศูนย์สองสามสำหรับสองสามอยู่รอบเช้ามาออกรอบบ่ายได้อีกเนาะจ้าสองสามกับมาตัวเดิมเนาะจ้าวันที่สิบแปดเนาะโอ้โห อ่ะ สำหรับฮั่งเส็งของวันที่ สำ <coughs> ฮั่งเส็งของวันที่สิบเก้าก็ผ่านไปเนาะจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบออันนี้กะ รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบอมักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ารอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์จ้า รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือเด่นชน เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ถ้ามักเบิ้ลศูนย์ศูนย์กะนำไปเป็นแนวทางใดเด้อจ้าหรือว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้ตัวใดบ่มีก็สามารถหยิบจับสลับใส่กันได้เนาะจ้า จับคู่หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ตามด้วยศูนย์แปดจ้า สำหรับ บ่ายศูนย์เก้าจ้าอ่ะศูนย์ซน เด่นบ่ายศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ตามด้วยศูนย์แปดจ้ะ สำหรับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อยู่อ่าศูนย์เจ็ดนี่อยู่รอบเช้าถ้ามักถ้าชอบมาเป็นผลรอบบ่ายได้เด้อจ้าอ่าจากในกระเด็นตัวเดียวกันเนาะจ้า เก้ามีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ตามด้วยเก้าแปดจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามักว่าชอบตัวเดียวกันหรือบ่เนาะจ้า เด่นเก้าวิ่งลูดเก้าบ่ายขอเน้นอยู่ที่ เก้าสามเก้าสี่ ศูนย์สองศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด กับ หนึ่งสี่หนึ่งสามจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าโอ้โหมื้อนี้สำหรับครูเด่นกับบริจำหายเนาะจ้าครูเด่นรอบเช้ารอบบ่ายหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเนาะจ้า สำหรับครูเด่นถ้ามักถ้าชอบนำไปเป็นผลได้เด้อจ้าหนึ่งศูนย์รอบเช้าศูนย์เก้า รอบบ่ายเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าหาจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า